สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก แอดมินให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม สำหรับ หนึ่ง ก็มา สามหนึ่ง นะครับผม ในรอบปกติสายวิ่งสายรูดนะครับผมก็จะได้ สามหนึ่ง นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผมมา ห้าสอง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แล้วก็ แปดสอง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด แอดมินจะให้รูดอยู่ที่ สี่ กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ สี่ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก และก็ สี่เจ็ด นะครับผม สำหรับ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็แปดแปด สำหรับชุดสามตัวนะครับผม หนึ่งสี่สาม แปดสี่หก ห้าหนึ่งสอง ก็สามหนึ่งเจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ